ก็สวัสดีผมวันนี้มารีวิวจี้ใหม่อ่าได้แล้วผม เออใช้ค่อนข้างจะเยอะอยู่ เจ็ดพันแปด หรือ สี่พันห้า เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดพันแปด สาม สามพันสาม นะ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวไปเล่นในแผนที่แชมเปี้ยนลีกกันแล้วกันเนาะวันนี้เป็นแผนที่อวกาศ อ่า ผมใช้ อ่า เรดมอนสเตอร์ วันนี้เลยนะ ก็ อ่า ทอยเต๋าสร้างแลนด์มาร์คสองครั้ง แล้วก็ อ่า ตาต่อไปก็ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังสอง turn นะผม ก็ยังยังใช้ได้อยู่ นี่ตรงนี้มันจะมีแปลนเรือช่วยด้วย แล้วก็มีสุ่มสร้างแลนด์มาร์คอะไรค่อนข้างจะเยอะอยู่ ใช้ อ่า บัตรเชิญ บัตรเชิญปาร์ตี้ด้วย แล้วก็แมวด้วยนะผม อันนี้กันตายนะผม แล้วก็ เรียกฝ่ายตรงข้ามมาได้ ถ้าตกหลุมไปถึงไปแลนด์มาร์คเองได้นะ อ่ะ วันนี้เป็น แชมเปี้ยนลีกนะผม อวกาศ แต่เรายังอัพตรงนี้ไม่เต็ม ถ้าเต็มก็คงจะดี คุมเต๋าอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดโอ้ยยา
กัน เล่นก่อน แล้วเล่นเป็นคนที่สอง
วันนี้ผมจะมีป้องกันการดูด หรือเปล่า ไม่ใช่ ป้องกันการดูดกับตัวนี้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผม แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ตกแลนด์มาร์คตัวเองคงไม่เป็นไร ไอ้ตกแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คได้ก็คงไม่เป็นไรมั้ง
สร้างเฟอร์บี้
อืมเขามีดูดเปลี่ยนเมือง
แล้ว สี่ แล้ว
เอ้า ทำไมงั้นน่ะ เอาเบิ้ลทีนึง อ่ะทำแลนด์มาร์กก่อน มีออกเกาะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผม ทดสอบด้วย ออกเกาะได้ไหม อ่ะ ได้นะผม
สิบสอง
เอาไม่ออกเลยเหรอ เอา monster ไม่ออกอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก แย่แล้ว
สร้างเฟอร์บี้ แล้วสร้างหลุมดำ double สอง
ออกไหม ออกแล้ว
สร้างเลือกดาวที่ต้องการเลย สร้างหลุมดำแล้ว
แล้วก็ไปบัตรเทิร์นปาร์ตี้ให้ได้
double สี่
มันไม่ปัดไม่เถิดบัตรเทิร์นปาร์ตี้
สร้างดาวที่ต้องการเลย สร้างหลุมดาวแล้ว double สอง
ออกเกาะ
ออริด้าแล้ว
อืม
สิบเอ็ด
ไปไม่ถึงหลุม <laughs>
double สิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ ไม่ได้สามสามเดี๋ยวก็โดนดูดต้องหนีหนีต้องหนี
double สอง
โอ้ยเสียวเสียว
เก้า
อ้าวตกหลุมเราเอง
เจ๋งอ่ะฉันแล้ว
เอ่อเก้าสิบเอ็ดสิบสองตรงนี้เหรอ
double สิบสอง เลือกดาวที่ต้องการเลย สร้างหลุมดาวแล้ว
อืม เบอร์สิบสองกัน
double สิบสอง
บัตรเชิญปาร์ตี้ทำงานไหม
เลือกดาวที่ต้องการเลย
ไม่ทำงาน
สร้างหลุมดาวแล้ว
ทีนึง
สิบเอ็ด ใช้การป้องกันไหม
ไม่
ไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว สิบ ตาฉันแล้ว
สิบสอง
Double สิบสอง
น่าจะได้แล้วมั้งได้ป่ะ
เลือกดาวที่ต้องการเลย สร้างหลุมดำ
ได้ละเรียกมา จบเกมไหม ตัดหัวขาด
ยอด
โอเค <laughs> โอเค นึกว่าจะแพ้เปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะเอามารีวิว ผมจะเล่นแค่วันละตานะไม่ได้เล่นบ่อยๆของแชมเปี้ยนลีก ก็ประมาณนี้ก่อนบาร์เอามา ดูนิดหน่อย พูดถึงตัวนี้มันก็ดีนะถ้ามันจะสามารถ ทอยลูกเต๋าอะไรอ่ะเหมือนกับเหมือนกับแปลนไฮเทคนี่แหละ เพียงแต่ว่ามันจะไม่สามารถไปที่เมืองตัวเราเองได้อะไรเงี้ยแต่ต้องใช้ร่วมกับไอ้อะไรหมวกหมวกไอ้นั่นหมวกนินจาน่าจะได้ แต่นี่ผมไม่มีหมวกนินจาผมก็ใช้ประมาณนี้เนาะ นี่น่าจะเอาไอ้คุมเต่ามาเล่นต่อ อ่ะวันนี้มารีวิวเล็กๆน้อยๆกันผมอาจจะสั้นไปนิดนึงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผม จริงๆก็ถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นจริงก็เล่นอย่างนี้ก็ได้นะผมคิดว่าน่าจะได้ สร้างหลุมดำก็ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเพียงแต่ว่าเราจะเด้งยังไง บัตรเชิญปาร์ตี้เราจะใช้ดูดเอาหรอ ทำหลุมดำแล้วก็ดูดดูดได้ไหม มันมีจริงๆผมจะใช้จี้ตัวนี้ก็ได้มั้งตัวเนี้ย เอ่อจี้เนี้ยจี้อะไรนะ แม่เหล็กแกนโลหะอันนี้เนาะอันนี้ อืม ก็ไปตามพื้นไปถึงอะไรสร้างสามหลังแล้วก็ไป อย่างนี้ก็ได้ก็ดูดได้เหมือนกันเนาะประมาณนี้ อันนี้เล่นคร่าวๆให้ดูนิดหน่อยแล้วกันไม่อยากเล่นยาว เดี๋ยวคลิปจะยาวนะผม อ่ะโอเคครับผมก็ขอจบสั้นๆทีนี้ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้มาติดตามรับชมช่องอ่า Global T Channel กันทุกๆคนนะ อ่าคลิปนี้อาจจะสั้นไปไงก็ขออภัยณที่นี้ผมไปแล้วผมสวัสดีครับ